ฮึบไปแล้ว นี่แหละหนังสติ๊กนี่กาดมือนี่ก็ที่เป็นลอกเด้ลอกอันนี้ลูกดอกครับนี่ที่เป็นแว่นครับนี่เด้แว่น นั่นถึก อยู่นั่น สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดียามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ค่ำเติบแล้วครับ6 โมง 6 โมงครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เมืองฝ่ายยังแกงยังปางอยู่เด้อพูดอ่ะ ตะเวนครับอยู่ทางหลังเขาพี่ ตะเวนกำลังตีบิดไปไหมครับ มาเลาะพามาเลาะจะเข้าครับ กองติดหัวเด้อมือนี่ไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับไปเบิ่งเดี๋ยวว่าที่พามาหาอย่างเด้อไป เบิ่งครับเบิ่งสีน้ำเด้อแต่ว่าเห็นปลาอยู่เด้พุ่น ฟูข้างล่างอยู่พุ่น พุ่นตัวหนึ่งอยู่ในป่าพุ่นปลาอหย่าง โอ้ปลาในครับปลาใน นี่กับปลาในคือกันนี่เบิ่งช่วงตัวหนึ่งอยู่ในป่าพุ่น พุ่นตัวหนึ่งอยู่ริมป่าทางพุ่นครับสองตัวอยู่นี่ ปาดคักขนาดเลยน้ำคุ้นๆไหมฟูปางล่างไหมปลาไหม ปลาในล่ะเบิ่งส่งเดี๋ยวลงไปเบิ่งครับ อาวุธหนักเด้อครับเด้อมือนี่นั่นน่ะตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ฮึบไปแล้ว ไปแล้วเสียบบ่ เรียบร้อยครับพูดอ่ะพูดอ่ะน่ะบักใหญ่เลย เดี๋ยว อ๋อ ใหญ่ได้ปะ เดี๋ยวเด้อหาทางเอาขึ้นก่อนครับป่ะนี่ แต่ฟังมันสั้นครับพวด แต่ฟังสั้นครับ เขาลงไปข้างล่างเขาก็แนมบ่เห็นปลา พันหญ้า อ๋อบักใหญ่เลยเด้อ เดี๋ยวครับ ยกขึ้นได้ปะ ที่บ่ขาดเด้ เดี๋ยวครับเบียงออกไปทางพุ่นก่อน ใหญ่เลยปะ ปลาซี่หาตัวครับ โอ้ยก่อถึงเทื่องซ้ำ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวขึ้นให้เบิ่งครับ ผู้หนักก่อใหม่เทื่องๆ น่าจะขึ้นอีกอยู่ปลาเมื่อกี้อยู่นี่ครับ โอ้ยก่อเทื่องๆเรา อุ้มน้ำได้เลยนี่พี่น้องเอ้ย อุ้มน้ำครับ โอ้ย รู้แล้วมาแล้ว นี่ก่อเล็กอีกว่านี่เอา โอ้ย ก่อเล็กครับ เอามาได้วะเนาะ น้ำหกตึงวะน้ำไหม คุณนะ หมุนหลุดเลยหมกไงเลยกลางลำเลย เขากลางลำเลย น้ำเลือกได้ครับเนี่ย นั่นน่ะไฟเห็นไหมเขาปล่อยน้ำลงมาครับ มันเลยเลิก น้ำมันตูนลงนี่น้ำ โอ้ย กอเหล็กครับกอเหล็ก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ติดตก เดี๋ยวปลดมันออกก่อน ปลดมันออกจากเหล็กก่อนนี่เหล็กอุ้มหนึ่งนี่ เอาหินพัง นี่ติขาด ออกแล้ว เมืองโตมันมานี่ พูดอ่ะ2 โลกว่า โอ้หมกใหญ่เลยว่ะ โอ้ย ตกน้ำ พูดอ่ะ ใหญ่เลยครับ2 โลกว่าปลา เดี๋ยวจอบเบิ่งเหยียข้าวครับหามันฟู อีก ออด ตัวใหญ่ครับมึง พูดอ่ะครับมึง ใหญ่เลย เทียบกับใส่กับมือเลย พูดนะ ใหญ่เลย ฟาดฟูหลายอยู่ได้ปลาครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เคลียร์ตัวนี้ก่อน เป็นตามีปลาคออักเนาะ มันยังนี่คุณแดงเคืองๆอยู่นี่บ่แม่นอยู่นี่ มันคุณแห้งครับมันแนมบ่เห็นนี่นี่นี่ อยู่เลิกๆปุ่นอีหยังบุนี่ เป็นตามีปลาคออัก อยู่แหมเป็นบวกจังซี่แหม อีหยังบุ น้ำมันขุ่นคือใดบุ บ่แม่นปลาดอก เป็นตามีปลาคอใหญ่อักเฮ็ดจุโลอยู่แหมเป็นตาฟูดีคักปลาคันมีหวะ มันสิมีบ่จักคือกัน เดี๋ยวยืนเบิ่งจะเข้าครับ ยืนเบิ่งจะเข้า โดนละบ่ได้ยิงหนังสติ๊กบ่ได้ยิงปลา ไปยิงแต่กบ เงียบกิ๊บเลยครับ บ่ขึ้นเลยแหมมันตื่น เมื่อกี้ล่ะมันตื่นเมื่อกี้ล่ะปลา ยิ่งแบบ เดี๋ยวตื่นเบิดละปลามันแคบโพดครับ บ่มันแคบโพด เสียงยังสวบอยู่ในป่ามันกรุบหลด หายเบิดเลยว่ะ เอ้าแมงขี้นากไงคือตอมดีแต่แมงขี้นากก็ได้ หุ่นตัวนึงอยู่เลิกๆพุ่น เห็นพ่อเงาๆนี่ครับ ยิ่งถือสมจักคือกันเด้อ เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันสิขึ้นอีกบ่ โอ้ยหายแล้ว เห็นพ่อ น้อยๆนี่ครับ รู้แต่ว่าเป็นปลาเลียนน่ะ นั่นถึก อยู่นั่น ยางลงทางกี่กันครับ ที่ไปเกาะ เห็นพ่อน้อยๆนี่ ถือคักตำรวจจากคือกันเด้อ โอ้เสียบเขาอันนี่เลย เสียบเขาโอ้ยโอ้ยหลุดนั่นมาแล้วโอ้ย ไปแล้วครับ หลุด มันเสียบบ่คัก เสียบคอคางเหงือกมันโอ้ย หลุดซ้ำ โอ้ยไปแล้วครับ ว่าแล้วมันดิหลุดว่ะ หลุดตุ่มลงนี่ โอ้ย เดี๋ยวหาตำแหน่งก่อนครับหาตำแหน่งใหม่ไปเบิ่งข้างล่างก่อนมันดิไปเบิ่งได้บ่ น้ำขุ่นหมดแนมบ่เห็นหรอกวะ หกโพดครับ หกโพดครับเดี๋ยว ลงไปเบิ่งก่อนย่านตำห้างต่อครับ ช่วงนี้ต่อหลุมกำลังเริ่มเฮ็ดห้างช่วง มีห้างตอนจกข่าวเลยเด้ ต่อหลุมเฮ็ดน้ำอุ้มมึงสิต่อหลุม เอ๊ะมาได้อยู่ คือบินบื้อรถ ดิได้แลน แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิเห็นโตมันบ่คันมาทางนี้ ลงมาได้อยู่ ลงมานี่ได้อยู่ นี่เด้ เดี๋ยวยืนเบิ่งอยู่นี่อย่าเข้า แต่ว่ามัน แนมบ่เห็นหรอกครับกันมาตำแหน่ง เดี๋ยวยืนเบิ่งอย่าเข้ากันหามันมาแถวนี้ โอ้ยเสียดายดิตัวมันเงื่อนครับใหญ่เติบอยู่ครับ ลูกกลัวนี่แหละปลา ไปทางไหนบุ ปลาสิหลายอยู่เด้ครับอยู่นี่ปลา ว่างนี่ บ่เห็นหรอกครับทางนี้สูงหม้องเก่าก็ได้ ทางเก่าถึงๆมันสูงครับห้องนี้มันต่ำ แล้วหม้องนี้มันแคบปวดมันบ่มาดอกโอ้ยฮ้อนพี่น้องไอ้ฮ้อนครับที่ สุดยอดเลย เกาหลีช่วงนี้ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ขึ้นไปหม่องเก่าดีกว่า เงียบกริบครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งผลงานเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งโตใหม่เด้อ เอ้ย ว่าสิเอาแต้มสองขึ้นอีกนะ เลยบ่เห็นหรอกครับ มันบ่ขึ้นแล้ว มืดแล้วครับตอนนี้ เพราะว่ามันบังภูครับ นี่ทางหลังเฮา นี่ ตะเว็นมันบิดภูครับ มันเลยเป็นฮ่มมานี่ แนมบ่เห็นแล้ว เทิงปลามันตื่นครับ ปลามันตื่น ไปเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งผลงานครับ สิเข้าบ้านแล้วครับ ค่ำแล้ว มันสิไปเฮ็ดธุระอย่างอื่นอีกอยู่ เอาเดี๋ยวเนาะ มีหลายๆคนแหละ ขอเบิ่งครับ ขอเบิ่งหนังสติ๊กมันเป็นจั่งใด นี่ครับ หนังสติ๊ก ขอมาอีกแล้ว นี่ให้เบิ่งครับ นี่ยาง 7 มิลนะครับเด้อ นี่แหละหนังสติ๊ก คล้องแขนปั๊บเลยนี่ครับ ส่วนนี้เป็นกาดมือครับ นี่กาดมือเนาะ เฮาใส่กันไว้ มันสิมีทั้งซ้ายทั้งขวาแหละครับ กาดมือ ผู้ใดจับง่ามข้างซ้ายก็ใส่อีกข้างหนึ่งครับ นี่ ผู้ใดจับง่ามข้างขวาก็ใส่อีกข้างหนึ่งครับ นี่แหละ มันต่างกันอยู่เด้ นิ้วชี้กับนิ้วโป้ครับ นี่แหละ ส่วนนี้ก็สิเป็นรอกครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นรอก เดี๋ยวรอกสไนเปอร์ครับนี่ อันนี้ลูกดอกครับ ลูกดอกก็เงี่ยงพับนี่เด้ เวลายิงปุดเข้าไปแล้วครับ มันสอดหัวนี่ ตัวนี้มันสิกางออกครับ นี่ กอไว้ แล้วพองับเข้ามาสิเป็นแม่เหล็กดูดไว้ครับ และแม่เหล็กอ่อนๆดูดไว้ครับ ดูดบ่แฮงครับ นี่แหละ แล้วก็นี่ที่เป็นแว่นครับ นี่เด้ แว่น ต้องใส่เด้อครับเด้อ แว่น มันสิมองทะลุเด้ เดี๋ยวครับ แป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่ง นี่ มันสิมองทะลุครับ เดี๋ยวถอดให้เบิ่งมาดิ ปั๊บนั่น มันสิต่างกันเด้ มันสิตัดแสงครับ มันสิตัดแสง นี่แหละ ไปเบิ่งตัวปลาอีกรอบหนึ่งก่อนที่เข้าบ้านครับ ก่อนที่ลากัน นี่ครับ นี่เด้ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ นี่ กินบ่เบิดหรอกครับ นี่ ตัวเดียวนี่ บักใหญ่เลยพุ้นน่ะ ใหญ่เลยครับเด้อ หนึ่ง สอง สองคืบเคิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สองคืบเคิ่งเลย นี่แหละ เอา ลาเด้อพี่น้องเด้อ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ พาแม่บ้านไปธุระจะเข้ากันครับ ทั้งที่ค่ำก่อน เอ๊ะ มึงบอกครับ เนี่ย เสียงอิหยัง ฮ้องอยู่ทางบน โอ้ย เสียงไก่ นี่ครับ มึง เนี่ย ตอนย่างลงมาทีแรกครับ เนาะ ปลาแม่ฟูอยู่หั่น ฟูอยู่หั่น ฟูอยู่นี่ แล้วฟูอยู่นี่ แล้วยิงตัวนี้ ไป สิลาครับเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ